สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคใต้ พามาชมกรรมวิธีการผลิต กระเบื้องดินเผา แห่งบ้านท่านางหอม ตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โรงกระเบื้องดินเผาแบบดั้งเดิม เพียงแห่งเดียว ที่ยังคงทำการผลิตแบบทำมือแทบในทุกขั้นตอน และยังคงคำนึงถึงคุณภาพของกระเบื้องไม่เปลี่ยนแปลง โดยก่อตั้งมาตั้งแต่รุ่นกงอินทิพโอสถ ชาวเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา จนถึงปัจจุบันมีทายาทรุ่นที่ 4 เข้ามาดูแลการผลิต และมีลูกสาวนับเป็นทายาทรุ่นที่ 5 เข้ามาช่วยเรื่องการตลาด ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โรงกระเบื้องแห่งนี้ ซึ่งชื่อโรงกระเบื้องดินเผารุงอ้อม ตามชื่อทายาทรุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นพ่อของคุณละออ และเป็นพ่อตาของคุณอาคมนั่นเอง
ครับผมตอยนายอาคมดำสุวรรณครับ เป็นทายาทรุ่นที่สี่ ทำโรงกระเบื้องดินเผาลุงออมบ้านท่านางหอมครับ
หัตถกรรมพื้นบ้าน อิฐและกระเบื้องดินเผาของเมืองสงขลาที่ได้รับการถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่น ผ่านร้อนผ่านหนาว หลากหลายเรื่องราว มีความเป็นอัตลักษณ์และมีชื่อเสียงในวงกว้าง มาอย่างยาวนาน จนถึงวันนี้ยังคงมีผู้ที่อนุรักษ์กรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิม คุณภาพที่ยังโดดเด่นเช่นเดิมไว้คู่เมืองสงขลา หากย้อนไปในอดีต ชาวจีนอพยพได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มทะเลสาบสงขลา ได้นำฝีมือช่างในการปั้นดิน และนำเอาวัฒนธรรมการทำกระเบื้องหลังคาจีนเข้ามา เกิดการก่อตั้งโรงอิฐและโรงกระเบื้องดินเผา ขึ้นมาใกล้แหล่งดินเหนียวน้ำเค็ม ซึ่งเป็นดินที่มีคุณสมบัติพิเศษในการทำกระเบื้องดินเผา กระเบื้องดินเผาสงขลาเป็นกระเบื้องที่มีชื่อเสียง มีคุณภาพดี อิฐลายมีเอกลักษณ์ในเนื้อ บางเบา แต่คงทน และมีคุณสมบัติเหมาะสมกับดินฟ้าอากาศของภาคใต้ สินค้าได้รับความนิยมแพร่หลายทั้งภาคใต้ ภาคกลาง ตลอดจนถึงมาลายูตอนเหนือ โดยเฉพาะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ได้รับความนิยมมาก จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2546 เมื่อภาครัฐส่งเสริมสินค้าโอท็อป รณรงค์การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยว อิฐและกระเบื้องดินเผาก็กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง จากโรงแรม ร้านอาหาร บ้านทรงไทย และตลาดที่สำคัญในแหล่งท่องเที่ยวทำให้ผลิตสินค้าไม่ทันความต้องการ เนื่องจากผู้ผลิตน้อยราย ขาดแคลนแรงงาน และกรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิม ต้องใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนาน จึงมีโรงกระเบื้องดินเผาแบบมีเครื่องจักรเป็นเครื่องทุ่นแรงเกิดขึ้น
ครับการ หาแหล่งดินก็แถวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ พอมันเป็นดินซ้ำน้ำมีความคงทนในการทำกระเบื้อง และก็ ตอนขุดนะครับ ไปขุดมาขุดกับจอบครับ ไม่ได้ขุดกับเครื่องจักรเพราะว่าต้องเลือก ขยะออก ขุดเสร็จแล้วเอามาตั้งกองไว้ นวดแล้วก็เอามาเข้าแม่พิมพ์ทำเป็นแผ่นกระเบื้องออกมาครับ ตอนเช้าก็เอาไปตากแดดประมาณ2-3 ชั่วโมง แล้วก็เก็บมาตีให้เรียบทำเป็นมือละ5 แผ่น ค่อยเข้าเตาเผาครับ ครับปีหนึ่งเผาได้ประมาณ3 เตาครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนเราทำไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เอาไปตากแดดครับ ครับ แรงงานก็ใช้แรงงาน แปลว่าญาติญาติกันทำในครอบครัวนะครับ5-6 คน
หากท่านคิดจะก่อสร้าง ซ่อมแซม หรือบูรณะอาคารสถานที่ที่ต้องใช้กระเบื้องดินเผา และต้องการสไตล์วินเทจ อย่าลืม โรงกระเบื้องดินเผาลุงอ้อม บ้านท่านางหอม จังหวัดสงขลา เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ การทำหัตถกรรมพื้นบ้าน อิฐและกระเบื้องดินเผาให้คงอยู่ต่อไปนานๆ